ก็เป็นมีดแรกนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ หลังจากที่เก็บ เมื่อ วานนี้นะครับ ก็ได้ราคาที่ พอสมควรเหมือนกันครับ 23 บาท แต่ก็ จำนวน ผลผลิตก็ลดลงนะครับ ราคาก็โอเคแต่ว่า ได้จำนวนผลผลิตที่น้อยลงนะครับ ก็ เป็นในช่วงฤดูนี้เท่านั้นนะครับ ก็ รอขึ้นน้ำรอให้ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งก็คงจะดีขึ้นนะครับเนาะ อันนี้คือวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เข้าสวนกรีด นะครับ อันนี้เป็นต้นที่ หักนะครับ โดนพายุหัก ตัวนี้นะครับ แล้วก็ รถก็ เลี้ยงดูแลใส่ปุ๋ยอะไรปกตินะครับ แล้วก็กรีดแล้วครับ ปกติมีดหนึ่งก็จะไหลปกติเท่ากับคนอื่นนั่นแหละครับ ต้นอื่นนั่นแหละครับ ก็คือ6มีดเป็นลูกบอลนะครับสำหรับต้นนี้ถึงแม้จะหักครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังกรีดอยู่นะครับ ต้นใหญ่ๆก็ใบร่วงหมดแล้ว นะครับ แต่ก็ยังกรีดอยู่นะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่าบ่าวโรจน์กรีดช่วงไหน คือจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆนะครับ ช่วงถ้าเป็นจังหวัดอื่นเนี่ย อากาศ ก็ดีแล้วนะครับ ตอนนี้คือไม่หนาวแล้ว ก็จะกรีดประมาณตีสองตีสามใช่ไหมครับ เป็นต้นไป บ่าวโรจน์อยากกรีดตอนนั้นแหละครับ แต่จริงๆแล้วมันกรีดไม่ได้ครับ เพราะว่าอากาศเย็นมากครับ เย็นมากแล้วทีนี้ น้ำยางของบ่าวโรจน์มีปัญหานะครับ คือพอเจออากาศเย็นในช่วงประมาณสัก 2-3 ทุ่มเนี่ยอากาศจะเย็นต่ำกว่า 15 องศานะครับ ที่บ้าน ที่พื้นที่ของบ่าวโรจน์นะครับ ฉะนั้น ก็เลยต้องมากรีดช่วงกลางวันนี่แหละครับ ก็คือประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เป็นต้นไปนะครับ ไปเสร็จก็ประมาณเกือบทุ่ม นู่นแหละครับ มันก็จะมีเวลาไหลก่อนที่จะเจออากาศเย็น แล้วมันก็หยุดนะครับ นี่ก็จะเป็นประจำ ปาโลก็เลยต้องเลือกกรีดกลางวันนะครับ จะได้ ไหลอยู่ประมาณสัก 3-4-5 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆเวลาที่ดีก็ควรจะน่าจะ ช่วงตีสองตีสาม นะครับ น่าจะดี แต่ว่าก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ ถ้าพื้นที่ไหนที่ไม่ ภูมิอากาศ ปกติเย็นสบายไม่หนาวมากก็กรีดได้นะครับ แต่สวนของบาโลนั้นก็จะเจอปัญหาเรื่องอากาศเย็นจัดนะครับ ก็เลยต้องเลือกกรีดในช่วงฤดูหนาวเนี่ย ก็เวลานี้แหละครับ เหมาะที่สุด แต่ว่าน้ำยาง ก็ให้ ได้นะครับ แต่ว่าก็ ลดลงนิดหน่อยนะครับ ลดลงนิดหน่อยนะครับ จำนวนมีดเท่าเดิม แต่ว่าผลผลิตลดลงนะครับ จากเดิม บาโรดกรีด 400 ต้นนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 290 280 290 ประมาณนี้หรือ 300 โลนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะลดลงเหลืออยู่ประมาณ 220 230 อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในช่วงฤดูนี้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูปกติของเขาเนี่ย ก็จะให้น้ำยางปกติก็คือ 400 ต้นเนี่ย จะได้อยู่ที่ประมาณ 300 โล หรือ 300 กว่าโลหน่อยๆ หรือ 280 290 300 300 หน่อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบาโรดขออนุญาตกรีดต่อเลยนะครับผม น่าเสียดายมากเลยครับเพื่อนๆครับวันนี้ กรีดยางไปได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งของสวนนะครับ วิ่งกลับบ้านแทบไม่ทันนะครับ วันนี้ก็ยอมเสียไปเลยครับ ยางกำลังไหลดีเลยครับผม ได้เยอะเลย แต่ต้องมาเสียให้กับพี่ฝน <laughs> เห็นไหมครับฝนตกหนักมากครับวันนี้ครับที่บ้านบาโรดนะครับโอ้โหกำลังตกอยู่เลยครับตอนนี้ ขณะนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ ทั้งหนาวนะครับ ทั้งฝนนะครับมาเต็มที่พร้อมกันเลยครับ วันนี้ ยางที่กรีดไปเมื่อ 5 โมง ที่แล้วนะครับ ไปกับสายฝนเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> โอ้ เอาใหม่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงจะ ได้น้ำยางนะครับ แต่วันนี้ได้น้ำฝนไปก่อน <laughs> ตอนเช้าบ่าวโรจน์เข้าสวนอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก กรีดไปได้ครึ่งหนึ่งครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ได้ครึ่งหนึ่ง ก็ฝนมาก่อน ก็เลยวันนี้ แต่ว่าใบมันร่วงหมดแล้วล่ะฮะ แต่ทีนี้ ถ้าปกติ ถ้าฝนตกหนักๆ ถ้าใบเยอะๆมันจะเปียกใช่ไหมครับ แล้วก็ไล่ตามลำต้นทำให้ น้ำยางหมด น้ำยางไปกับน้ำหมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ วันนี้จะเข้าไปดูว่า ใบยาง เริ่มไม่มีแล้วเนี่ย มันจะเหมือนสภาพเดิมไหมก็จะเข้าไปดูในสวนต่อครับ วันนี้เช้าๆมาถึงสวนแล้วก็จะมาเลาะดูว่ายาง เป็นยังไงนะครับ อันนี้มีดแรกนะครับ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ครับ แต่ว่าต้นชุ่มๆนะครับ แสดงว่าเขาไม่ได้ลง มาตามต้นนะ มีดแรก ก็พอได้อยู่ครับแต่กระเด็นกระดอนไปหมดเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวบ่าวโรจน์ขอ เช็คดูทุกต้นก่อนแล้วกันนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ ต้นที่ แต่ก็ได้น้ำยางพอดีพอตัวอยู่นะครับ ก็ สังเกตจากต้นนี้ปกติ ต้นนี้นั้นจะ ก็ออกประมาณนี้เนาะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงบาทนี้ก็ ยังออกอยู่นะครับต้นนี้ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆก่อนครับ ดูจากเมื่อคืนนี้นะครับที่วิ่งหนีฝน ไม่น่าจะได้ยางเลยนะครับไหนดูสิครับพื้นยังเปียกอยู่เลยนะครับ แต่ได้ยางเฉยครับ ลำต้นชุ่มๆก็คือเขาตก มาเนี่ย ไม่ได้อาบมาลำต้นนะครับ บ่าวโรจน์ก็ฟลุกไปเลยครับเมื่อคืนนี้ แต่ว่ากรีดต่อไม่ได้จริงๆครับเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากนะครับเปียกเลยครับ เปียกตัวนี้เปียกเสื้อผ้าเปียกหมดนะครับ แต่ว่าโชคดีว่า ยังได้ยางอยู่นะครับ โชคดีจริงๆครับแต่ว่าได้ครึ่งเดียวนะครับ เหลืออีกโซนหนึ่ง ไม่ได้นะครับ อ่ะ ก็ยังโชคดีนะครับเนาะ สำหรับมีดแรกของ ใบไม้ร่วงหมดแล้วนะครับเกือบหมดแล้วนะครับ ข้างหน้าหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวข้างหลังนี้จะเหลือไปปลายหมดแล้ว สู้ต่อครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีฝนมาให้อยู่สัก 2-3 วันนี้นะครับ ครับลุยครับเพื่อนๆครับ ครับก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับคือ เท่าที่บ่าวโรจน์ รอมาตลอด คือทุกๆปีก็จะเป็นประมาณนี้คือเดือนปลายเดือนมกราหรือ ประมาณกุมภาก็จะมีฝน ซึ่งเป็นฝน ถามว่าเป็นฝนหลงฤดูไหมก็ใช่ครับ ก็เป็นลักษณะคือธรรมชาติ แบบทุกๆปีก็จะมีมาประมาณนี้ ก็ จะได้ทำให้ต้นยางเรามี ความชื้นความชุ่มชื้นนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็ตกประมาณสัก2 ชั่วโมง หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บ่าวโรจน์ ที่กรีดยางได้ครึ่งหนึ่งเนี่ย ยังพอได้น้ำ บ้างนะครับ ได้น้ำยางบ้างเพราะว่า ระยะเวลาการตกเมื่อวานนี้อาจจะไม่นานนะครับชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เลยแต่ตกแรงพอสมควรนะครับ ดูจากใบไม้ด้านบนที่ร่วงนะครับยังเปียกยังอุ้มน้ำอยู่เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือข้างบนไม่มีใบอุ้มน้ำแล้วเขาก็จะร่วงโดยตามธรรมชาติเลย เวลาฝนตกมาก็ไม่มีอะไรรับน้ำก็จะลงดินอย่างเดียวเลยนะครับ ก็เลยมีส่วนทำให้ไม่ไหลอาบต้นนะครับ ก็ดีครับวันนี้ก็ได้น้ำยางมา อันนี้ถ้วยใหญ่นะครับ ไล่เกือบเต็มนะครับมีดเดียวนะครับ ต้นที่ไม่ออกก็อย่างที่บ่าวโรจน์ ทำให้ดูถ่ายให้ดูตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วครับก็คือ มีดละครึ่งถ้วยนะครับอันนั้นคือต้นที่ออกไม่ค่อยดีในช่วงนี้แต่ต้นที่ออกดีก็ มีดละเกือบเต็มถ้วยใหญ่นะครับ นี่ถ้าได้รับน้ำฝนนะครับ ก็เหลือครึ่งหนึ่งฝั่งโน้นนะครับ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยววันนี้แหละครับจะเข้าต่อถ้าฝนไม่ตกนะครับ ยังไงก็มีดแรกกับช่วงฤดูเปลี่ยนใบผลัดใบนะครับอันนี้ก็จะไปหมดแล้วนะครับข้างบนนู้นไปหมดแล้ว เดี๋ยวก็รอดูว่าฝนจะมาอีกวันไหนนะครับหรือถ้าไม่มา ก็จะขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ต่อนะครับผม เดี๋ยวรอดูครับเพื่อนๆครับขอบคุณและสวัสดีครับ